สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์รินมาแล้วจ้า มารายงานตัวคือเก่า มาแบบสไตล์บ้านๆ คือเก่าพี่น้องมาเว้ามาจ่มให้กันฟังซื่อๆนี่แหล้ว พี่น้อง รินได้ยินมาว่า ไอ้แอปผีเสื้อนั่นเขาเก็บตังค์เด้อ ผู้ใดโหลดมาไว้ให้ฟ้าวเอาออกเด้อ เพิ่นว่าเขาเรียกเก็บเงินเด้อ ผู้ใดใช้แอปผีเสื้อ <laughs> ดีนะที่รินบ่ได้ใช้นำเขา ดีนะที่บ่ได้โหลดนำเขามา อันผู้ใดโหลดก็ฟ้าวเอาออกเด้อ เดี๋ยวเขาสิเก็บเงิน เห็นบอกว่าเก็บกันเป็นพันๆ พู้นเด้อ พี่น้องผู้ใดยังบ่ทันฮู้ก็ฟ้าวฮู้เด้อ รินสิบอกให้ บัดเทื่อไปหลงกลไปโหลดแอปมานะพี่น้อง <laughs> ก็ไอ้ฟ้าวลบออกซะ เอาล้างออกให้เบิดเด้อ บ่ต้องไปใช้แล้วเด้อ อันผีเสื้อนั่น เพิ่นเห็นบ่ เพิ่นลงผีเสื้อแป๊บเดียวเพิ่นได้เงินไปตั้งหลาย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นหาเงินง่ายเด้ <laughs> AI เพิ่นหาเงินง่ายเนาะ จั่งแม่นเพิ่นนั่นเอามาเฮ็ดให้คนได้ใช้แป๊บหนึ่ง แบบให้แป๊บหนึ่งเพิ่นก็มาเอาเงินไป แป๊บเดียวเพิ่นก็รวยเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่เป็นหยังเด้อ ถ้าเอาออกแล้วก็แล้วดอก รินมาเว้าให้ฟังซื่อๆว่า โอ๊ย เพิ่นถูกเก็บเงินกันแล้วเด้อ <laughs> ดีนะที่รินยังคิดอยู่ว่า โอ๊ย บ่ได้ใช้ดอกเนาะผีเสื้อนำเพิ่นจั่งซี้นะ บ่ได้โหลด บ่ได้หยัง เฮ็ดบ่เป็น มันโชคดีนะที่รินเฮ็ดบ่เป็น แล้วบ่ได้เสียเงินนำเพิ่นตรงนี้น่ะนะพี่น้อง แต่ผู้ใดบ่ได้โหลดก็บ่เป็นหยังดอก มาเว้าให้กันฟังซื่อๆ เป็นห่วงนั่นนะ ถ้าว่าฮู้แล้ว ลบแล้ว แล้วก็แล้วกันไปพี่น้อง อันต่อไปถ้าเกิดว่าแอปหยังมาก็ให้คิดจักหน่อยก่อนเนาะ คิดคิด คิดคิดดูก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวก็สิเก็บเงินอีก มันสิยากอีกเด้พี่น้อง <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เอาม่วนๆเนาะ ถ้าผู้ใดเต็มใจก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเขาโหลดกันเบิดบ้านเบิดเมืองนั่นล่ะ อันผู้ใดเต็มใจจ่ายก็บ่เป็นหยังดอก มันบ่ได้ซีเรียสแฮงปานนั้นดอก รินมาบอกซื่อๆ มาบอกมากล่าวให้กันฟังซื่อๆเนาะ สำหรับบางคนผู้เพิ่นน่ะบ่มีเงินหลายนำหมู่นั่นนะ แล้วเพิ่นก็ไปโหลดไปหยังเพื่อที่ว่าเฮ็ดคอนทอกคอนเทนต์นำหมู่นั่นนะ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ฮู้เนาะ เห็นหมู่เฮ็ดเพิ่นก็คิดว่ามันของฟรีจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิไปเอานำหมู่จั่งซี้นะ รินก็มาบอกไว้ซื่อๆ แต่ว่าถ้ารู้แล้วก็แล้วกันไปจ้า มาบอกข่าวสารกันซื่อๆ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ตามสไตล์นั่นล่ะ สไตล์บ้านๆ ก็บอกก็เว้ากันบ้านๆ มาจ่มให้สู่กันฟังซื่อๆ เป็นห่วงเป็นใยกัน มาสร้างพลังงานบวกให้กันและกันนั่นนะ สิบ่ได้ซีเรียสนะพี่น้อง ผีเสื้อเด้อ ผีเสื้อเด้อ เอาออกเด้อพี่น้องเด้อ เอาออก ไอ้ที่เฮ็ดไอ้รูปนั่นรูปนี่ เป็นชุดนั่นชุดนี่ก็อย่าฟ้าวโหลด ฟังข่าวเพิ่นแหน่ ติดตามข่าวเพิ่นแหน่เด้อจ้าเด้อ เอาส่ำนี้ล่ะจ้า ก็บ่มีหยังดอก ก็มีมาบอกกันแค่นี้ละว่าให้ออกซะ แอปผีเสื้อนั่น เป็นห่วง <laughs> บอกกล่าวกันซื่อๆ จ้า จ่มให้กันฟังส่ำนี้ล่ะเด้อจ้า หวัดดีค่ะ